นายสุภกิจแก้วคำนางและมือยาโอ้ยกินได้สะสมทางบุญอาหารมือโขกมือหลับมือโขกมือหมายหึ่งหึ่งแล้วก็รุ่นด้วยเร็วเด้อ ดูดิมือแห้ง อันนี้นางมารีบริษัทบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์ก็บ่รู้ละ ขอให้ผู้จับผู้ที่ประขาวช่วยแดงวิ่งรถรับจ้างไปทั่วที่ทั่วแดน รถหกล้อว่าช่าง
ครับปู่
ขอให้ลูกมืองานรับจ้างด้วยจ้า โอเคเดี๋ยวจัดไปนำมาดีเนาะ ให้อีนั่งหลังมือโขกมือหลังมือโขกมือไม้มือคน มา ขี่รถบ่เริ่มเขาให้มาขี่รถบ่
รถรับจ้างหกล้อรับจ้าง
โอ้รถรับจ้างเหมารถนั่นน่ะ
ครับ
โอ้เหมานะมือรถให้เหมาราคาถูกถูกวันนี้11 บาท17ก็มี19ก็มี97ก็มีนะวันนี้จัดไปประกาศจะถือเร็วเร็วคนจะมาคือเขาจะนั่งมือโขกมือหลักมือโขกมือไม้ มือเขานั่นละ
แตงโมค่ะ
แตงโมขอใช้ชมทางบุญกับอีพ่อมือโอ้
จ้าปู่ มอบ กุหลาบให้ปู่
ลืม
ครับ
พ่อมือความรักอีกแล้ว
ครับปู่
จะแบ่งให้ยืมสักดอกโอ้ใครว่าได้มัน
บ่ได้ดอกปู่แบ่งดอก
ใครว่าได้ใครว่าได้มันเป็นของปูกันเจ็ดดอก
ครับปู่
ปูจะแบ่งจักเจ็ดดอกที่ไปฝากน้องแก้วน้องเขียวเพื่อนน่ะ ว่าให้ผู้อื่นนั้น คือนางแตงโมขอกราบคารวะอีพ่อขอฝากดอกกุหลาบงามๆให้ปู่ตานั่นเห็นบ่ มันจะคนหักแพงอีพ่อได้ยืม
ครับปู่
ขอให้อีนางแตงโมมือโขกมือหลับมือโขกมือหมันแล้วลูกเด้อ ให้พ่อมาเก็ดดอกพ่อให้ขึ้นชิบเก็ดโอเคบ่
สาธุจ้าปู่จ้าปู่
น่ะเห็นบ่ให้มาพ่อก็ให้ปุ๊บเลย
สาธุจ้ะ
ได้ปั๊บเลยพ่อให้นะ เนาะ
ค่ะปู่
โชคมาร่ำรวย งามงาม สวยงามมาก รุ่งเมืองมนุษย์มันดีแบบนี้เนาะ มีคนหักก็เอาดอกไม้มาให้ แต่ว่าพวกว่าได้อยู่ สงสารเหลือเกิน
เบิดแล้วจ้ะค่ะ
ให้เขาก็ให้เป็นบางคนเนาะ เขาว่าให้เขาว่าไป เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขือ นายชนิดพงษ์แก้วกัญญาให้ปู่เอียงวัดให้ตัวหนังวัดความดันวัดที่ยุบหกให้ผมนะครับคุณครูว่ะ
จ้าปู่
คุณครูปั๊บว่ะ
ผู้กอบจ้ะปู่
ครูก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกปู่ตาจ๋า วัดความดันให้ผมหน่อยครับ วันที่16ผมจะรอดไม่รอดก็ใช่หลายพอ รอดทุกดอกหาพอใช้รอดทุกดอกลูกตุ๊ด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  อ่ะ
รอดไหม
ถือว่าวันที่16ก็ได้17คือเก่านั่นแหละเอาอ่ะมันรอดเด้อลูกเด้อ โอ้ยน้อง คือพอท่านจะการลูกพอจะมาเก่งนะมือพอได้อว่าค่ะ อันนี้นอทจารุณีนุประทุมรวมค่ะชุมทางบุญ รวมทางผู้อนันตชิบเอเฉียง กับองค์ปู่และแม่ครูด้วย1,000 บาทเนาะติ๊บอึงนางน้องวันเอาแล้วค่ะ เริ่มเอาแล้วว่าฉันหักหมดคิว
ครับ
อาหารมือโขกมือหลังมือโขกมือหมาเด้อนั่งจ่ารุ่นนี้เด้อทาง11ก็ได้11นั่นแหละเด้อ ฮะ วันนี้ถือเลขบ่พอถือขั้นผู้ใดคือถือโตน่ะนางเพ็ญประภาชาโมรินถวายองค์ปู่1,500 บาทติ๊บอย่างนี้ติ๊บหนังติ๊บบักเขียนเอกเอาไปนี่
เอาละครับปู
คือว่าเขียนว่าเอาเรื่องเดี๋ยวมัน
แม่ครู่คนแจกจ้ะปู
โอ้ยเกือบมันลุกขึ้นใจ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 มันคู่บอกใจ
จ้าปู
มันพอบอกใจยิ่ง คือหักค่าดอกกุหลาบ ช้านะมันบ่เอามาให้พอ เนาะ อ้าวให้นำพึงประพามือโขกมือดักมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเสียเอกนอสอสาริกาขนาดโยขอสะสมทางบุญ กับไม่คู่ว่าทาง970พวงมาเลย9พวงเนาะ พร้อมป่วยข้างหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมทีมงาน พร้อมด้วยทีมงานทำ ทีมงานทำ
ถ้าป่วยท่านช่วยกันจ้ะปู
หูจักดูทำมันคือเฮ็ดนั่นแหละ คือคอยกันเมื่อคณิฐานางศรีประภานางแพร่ไหม คุณธิดารัตน์อ่านจักหน่อยเขาดีใจเรื่องกาญจนาคุณพิภาพรคุณอมรา ระองดาปราณีโอรพันธ์ระอ กูนี่คุ้มเฮ็ดซอยกันนะเริ่ม
ครับ
โนโสชาริกาขนาโยถวายปูชานอ่ะ ให้มือโขกมือรักมือโขกมือบานเด้อลูกเด้อเฮงๆแล้วก็รู้ว่าทุกคนปูชานงวดถึงมาเฮ็ดมาให้จัก19อันเด้อ งวดถึงมาเด้อมันก็คือคบกัน19 19นะลูกนะ อันนี้กระโปรงช้างบ่อน มีทองพร้อม
จ้าปู
ทองขาวหรือวัดไหน โอ้ เรียกคือว่าอีพอ เอาเข้าขาของมุตวัดเนาะ ลงชื่อออนชัยคือทรวงสุริยา ร่วม บุญกับองค์ปู่ทางมหาเจดีย์1,850 บาทอนุโมทนาสาธุด้วยเจ้าค่ะ อ้าวหายมือโขกมือหลับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อหางมือดีกันอ้าวคือปู่ทุกคนรำด้วย อันนี้ของผู้ใหญ่
FC
อันนี้เอฟคือนายมานะ คะ คงผาถูกรวมบุญมา3,000 บาทให้ติ๊บให้ตับคืองานผ่านมาช่างของบักเขืออื่นเอามือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆน้ำมานะนะอย่าลืมฝากกุหลาบแดงให้เมียหน่อยนะมือแดง17 โล ชิบเกชิบเกเอาแต่ง่าย บอกค่อยๆคนถือกันเงิน เนี่ยถือเงินเดี๋ยวปากมันคือว่าพ่อเป็นผู้บอก นางเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันกองก่อยสะสมสร้างบุญสร้างมหาเจดีย์กับปู่กับแม่ครูอาหารมือโคกมือราบมือโคกมือมันดอกกุหลาบแดง บ่มี อะไรก็เดี๋ยว เมื่อจะบอก
มันน่าจะบอก
กินน้ำมะพร้าวปะถึงเนี่ย กินน้ำมะพร้าวเข้าไปข้างละ บ่มืออื่น บ่มืออื่นเลยหมด ไปธุระเลยหมด จะยินข่าวว่า ขณะนี้ดอกกุหลาบหมดตลาดขาดตลาดไหม ให้จังไหนละบัดนี้ ให้จังไหนถือเอาใคร ถ้าใครไม่มี เอาอย่างนี้ปูตา จัดไปจัดด่วนพวงมาลัยก็หมดใช่ไหม
จ้ะปู่
ทุกคนพวงมาลัยกับมือกุหลาบกับมือขายดีขนาดนี้ขายดีขายด่วน ปูตาจัดให้เลยใครจะเอาดอกละ ดอกละ จำไว้ ดอกละเท่าไหร่มึงจำว่าแตงโม
บ่ค่ะปู่
19
สาธุจ้ะปู่
กุหลาบ19พวงมาลัย17มือหนึ่งนะ
ค่ะปู่
แค่นี้นะบอกเธอ บ่มือมากมั้ง จะเอาก็เอามา19กับ17มาบูชามาคนละ19 17มา
จ้ะปู่
จ้ะปู่
ยังว่างั้น
เอาจารย์ได้ไหม
ถ้ามันบ่มืองออยู่ตลาด มันมืออยู่นี่เราผู้ใดก็เอามาหนึ่งหมด 17และ19นะผู้ใดคือบูชาก็ให้เขาเรื่องยังไงนอนเด้อ แจกให้มันครบคนเด้อ กุหลาบก็เยอะพวงมาลัยก็เยอะรู้หนึ่งรู้แล้วปูตาหมด มือนี่นะ เริ่มตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปแล้วลูกเด้อ อ้าวผู้ใดขาดแคลนหรือยังก็มาเอา
เป็น 70
มือ 17แล้วก็มือ19 มือ 19แล้วก็ต้องมือ17 เข้าใจยัง
เออถูกแล้ว ไม่หนู35ไม่ใช่ไหม
มือแค่นั้นละ
ไม่ต้องให้พ่อ 40 เลย
70 ถูกแล้วถูกแล้วครบแล้วครบแล้วถูกแล้ว
เอาให้มันครบนะ
สองคน
บ่ครบบ่ได้นะ
คนละ35กับ 70
ไม่
เอามาบ่ต้องรอด
ต้องครบนะ
ถูกไหมถูกไหม
17 19
แตงโมกับพ่อนะ
กุหลาบ 19มาได้17ผู้ใดพาเห็ดผู้ใดพาทำมันผู้จ่านี่นะ ผู้จ่าพาเห็ดเรื่องก็จะว่าคือ10คือเป็นต้นไปเด้อ10คือ15 16ก็ออกแล้วไหม เนาะ ส่วนโจ้โมไก่เนาะส่วนโจ้โมไก่เอาให้ลูกร้านมือโชคมือราทุกผู้ทุกคนนั่นน่ะ มือโชคมือรา ให้เบิกทรัพย์สินเงินทองได้ให้ได้ซื้อได้ค่ะให้ได้กินได้ท่าน้ำกัน
สาธุครับ
ยังมาร้องป้องไปเนาะแค่มาซื้อเงินก็คือเก่า มันจะเหลือเนี่ย เฮ็ดจังไหนเนาะเนาะจะเฮ็ดจังไหนได้เนาะ
ค่ะปู่
อามาแล้วบัดนี้มาแล้วเสียงแก้วแก้วคือเหรียญแต่ชั่วชั่วคือ17กับ19พ่อนี่บ่อยากเว่ารับเอามันจังม่วนขณะบ่ทันขึ้นเวทีมันก็ยังได้ทิปแล้ว
ค่ะปู่
ข้าวนี่แน่นอน จะทิปแล้วถึง มือแรกพ่อสิไปขึ้นเวทีแล้วมือแรก พ่อจะไปเอาทิปดอกกุหลาบ19ดอก19ดอกเหมือนเดิมเลย
ค่ะปู่
เอาให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมา17และ19จงมือโชคมือราบมือโชคมือไม้เฮงๆแล้วก็รวยทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธ
สาธุครับสาธุ
ุ ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมพารวยกับสวัสดี FC เนาะค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะ โอ้ ที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ค่ะมื้อนี้แตงโมก็มาตามแนวทางของปู่ตาคือเก่าละค่ะเพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่ 14แล้วเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันที่14เนาะค่ะ ค่ะเป็นวันวาเลนไทน์ค่ะ ค่ะ FC อยู่ทางบ้านทางไกลและทางไกลเนาะค่ะ ได้กุหลาบกันแล้วไปเนาะค่ะปู่ตาเฮาค่ะลูกหลานค่ะมอบกุหลาบให้แซวสะอยู่เนาะค่ะค่ะสำหรับ FC ค่ะที่ร่วมบุญมาเนาะค่ะแตงโมก็ทยอยขึ้นให้อยู่เนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่าจะเป็นร่วมบุญมาทางช่องยิ้มน้องไอเนาะค่ะ หรือว่าแตงโมเนาะค่ะ ช่วงนี้งานแม่ครัวเฮาหลายค่ะ ค่ะ รายชื่อรายเสียงค่ะ ชาติค่ะ ถวายปู่ให้ชาก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ค่ะ แต่ว่าได้ขึ้นทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ เพราะว่าทางทีมงานเฮาก็สิทยอยจดให้ค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ จะบ่ได้พลาดช็อตเด็ดๆ ตัวเลขดังๆ จากปู่ตาเฮาเนาะค่ะ บางเทื่อบางทีค่ะ ปู่ตาก็เอิ้นขึ้นหอด่วนค่ะ เอฟซีที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ก็จะทันเหตุการณ์เนาะค่ะ ค่ะ กดกระดิ่งค่ะ กดติดตามเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ ค่ะ ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 14 เนาะค่ะ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์เนาะค่ะ ค่ะ มื้อแลงปู่ตาเฮาก็มีงานออกเดทคือเก่าเนาะค่ะ ปู่ตาก็เลยค่ะ ให้ลูกให้หลานค่ะ บ่มากมายหลายโตเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ กุหลาบของปู่ตาเฮาค่ะ ก็อย่าลืมมื้อวันสำคัญเนาะค่ะ วันที่ 14 อย่าลืมตัวเลขตัวเบอร์ 14 เด้อค่ะ ค่ะ นี่เป็นแนวทางเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ค่ะ ปู่อยากเอาดอกกุหลาบ ปู่ก็ย้ำแต่ 17 18 เฉพาะมื้อนี้เด้อ ปู่ว่าเนาะค่ะ ค่ากับข้าวกับน้ำค่ะ คุณพี่หอยสังก็มีแต่ 19 17 ค่ะ แล้วก็สาลิสาเนาะค่ะ สั่งเลขท้ายสองตัวของหวยรัฐบาลเฮา วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ปู่ให้สาลิสาเนาะค่ะ สั่งลอตเตอรี่ ท้ายลอตเตอรี่ก็คือ 97 เด้อค่ะ 97 ค่ะ ฟังดีๆ เฮาพิจารณาเบิ่งคักๆ ค่ะ คำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะ ให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุด เพราะว่าทางช่องทางปู่ตา ลูกหลานให้เป็นแค่แนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ มื้อแลงค่ะ ปู่จะเอากุหลาบ 19 ดอก มาลัย 17 เนาะค่ะ ค่ะ ขอบบุญขอบคุณทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาติดตามเนาะค่ะ ค่ะ อย่าลืมค่ะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็จะมีก็ 19 97 17 แล้วก็ 70 เด้อค่ะ ค่ะ อย่าลืมพญานาคเด้อค่ะ พญานาคเป่าปู่ว่าเนาะค่ะ เฮาฟังดีๆ พิจารณาคักๆ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้สายบุญทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่ได้ร่วมบุญมาเนาะค่ะ ให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมาน บ่ว่าจะเพิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพิ่งเข้ามาติดตามก็ให้เฮงๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ อย่าลืมค่ากับข้าวกับน้ำค่ะ 16 17 19 แล้วก็ 18 เนาะค่ะ โชคหมานทุกผู้ทุกคน แตงโมขอกราบสวัสดีค่ะ